สบายดีสบายดีสบายดีเวอร์สทุสุคนเลยเนี่เป็นเวลาสามโมงแล้ทุกคนเป็นเวลาที่กำลังสีรงยายห่อเข่าเนาะตอนนี้กำลังเกียมคือโคตรไปใช่ตอนนี้กำลังเกียมนนนเยมนาะพี่เนาะเข้ากะลงหน่ำเนี่ยเด้อเดี๋ยวสาวกกะสีรงเนาะสาวกกะเขามากับแม่ใส่หัวโคมไว้โอ้พี่เนาะไปทุกคนเ้าสีรงไปเบิ่งวะขัดเจาเห็ดจังไรเนาะเอาหัวโคมกัน เดี๋ยวคอยเสี่ยงแม่เป็นคนใหญ่แล้วคอยสิเป็นคนถือกล่องน้องพี่น้องคนเขาจะกำกำลังล่งลงมาคนณก็จะกำลังล่งลงมาเนาะทุกคนวุ้ยนทางมันกระสีเปือนแน่นะ สิประมาณนี้มาตัวนี้ตรงน้ำอีไรร้เนี่ยคนกับคนข้างที่ชีรายน้องพี่น้องเพราะว่าเบิร์ดในบ้านเะนี่ยเขาเจะก็ต้องลงมาเบิร์ดนะเข,เขาเขาจะต้องเหตุเบริร์สุขคนสุข,ขอบครัวเนาะพี่ง้องเพราะว่ามัน ตอนี้แม่เรากำลังคูดน้อพี่น้องอุ๊คูดยายใส่ใส่แล้วก่ใส่อันนี้ก่อนเจังสีขาไปยายใส่ถาดน,น้องพี่น้อง พูดกระสิกกระสิไก่เที <glorious. S 1> ่ยนน้ำเนาะพี่น้องบอบอกก่อนแล้วจังสิไรเขาไปยายใส่อันนั้นทาดอยู่ทางในเนาะพี่น้องคนกระสิไรเขาเจ้าไปยายอยู่ทางในน้ำกระมีแล้วเนาะเบื้องนอกกระสีเนี่เดี๋ยวเอากระสีไปยายใส่ ถทาดทน้องพี่น้องถาดข้าวถาแม่ถาดอันนัอันนั้นยญาติพ,พี่น้องที่เพิ่นดวงดับไปแล้วน้องพี่น้องน,นี่สิเป็นถาดทข้าแม่ถาข่อยเนาะเป็นเป็นถาดของพ่อแม่ของแม่ข่อยเนาะพี่น้องกระสีแบบนี้แล้วกระสีอ,อบบื่นวัน ขาบาดูตีแบบเป็นดวงลับจางไปงมาเอาเนาะพี่น้องเบื่อเงเอน,นี่ยกัสิมีเนาะพี่น้องแต่ว่าบทานับไปยายเบื่องเอนี่ยกอนเนาะพี่น้องค้นกัสิไลประมาณนีง มันกัดเมืดแน่และพี่น้องเพราะว่าไผโคมถือไผโคมเอาเนาะอออเ,อเออซักพักนะ เด็สีแม่เนาะพี่น้องถาดพอถา,ถาอันพ่อเทาอีกเนาะเสียายใส่แบบจะเป็นไงเนานะพี่น้องแบบเป็นคืออันนั้น,ค,นค้นขีดดุกๆเนาะมันกระบมันกระโแจงเลยเนาะเพราะวันมันก็เป็นเวลาสามโมองอยีเแม่เรายังยา่ ไปเบื้องนั้นน้องพี่น้องมันเบื้องนั้นก็นซีนีอีถาดอันนั้น,นอะยีเ <c oughs> ด <c oughs> ม้มีไฟมีไฟราคาน <c oughs> สีมาคูดยายใส่ยูคางอันนั้นน้องที่น้องคาง ขาน,นซิมยายใส่ในซิมก็จะก็กำลังลงมากคือ,อ,อ,อกับไปทางนี้ก็ สิไปเฮเดอีีย่งนอนบ้านบ่พี่พี่แม่กับพ่อจืด <c oughs> นี่ก็สิเป็นถาดปลานอน้อง,องถาดปลาแล้วก็เป็นเลยของอีแม่ ไน้องทุกคนไปใส่ในอันกองกองหอ,องเนีน้ำน้องทุกคนกระสิงายมากมันบููคนก็ตีตีกองตีกองตีกองซ้ำอันนั้นยายแล้ว เพิ่นก็สิสอบตีแหมนะครับขออนุญาตแกงลงอันแกงลงแม่นางเสดอนแน่น้องพี่น้องอ้ายสิถาม ฟูกของอ่านตังต้งแต่อใบม้งฟูกมานอนท่าเพื่อนๆในหน่อยงนี้ม,มากับอีแม,ม่ตอนนี้ห้องก,กักขืนแล้ะน้องพี่น้องแล้วเรียบร้อยพอย้ายห้หองเขาคลิปนี้สิต่อกันกับคลิปตอนเออคลิปนี้สิต่อกันกับตอนตอนตอนไซบาดด้วยถนอมตอนใส่บาดตอนใส่บาดหรืออื่นสาวเนาะ คลิปนี้มันสีต่อก,กันเลยด้วยเพราะว่ามนันนั่นเนาะส้าก็กระเดยสิถ่ายแบบร่วมกันเลยพี่น้องขอกันอื่นสาวเนาะอตอนนี้<อ>เขากลไยรุ่งมาใส่บาตรด<อ><อ>้ตอนนี้ก็เป็นตอนสาวใส่บาตรเนาะลังจากทีมอื่นๆเส้าก็มายายหอเขาคนกัดสิร้ายเป็นพิเศษนะพี่น้องเดือดนั้นงกัน เป็นเหมดหมือเป็นจังเลยปคนเต็มหัวเจไปพี่น้องเพราะว่าแต่ละครเคราว่าเป็นกระไรโดมาเนไรดมาใส่บ่เบิ่ดสุสุคนอะไพี่น้องอ่าี่นักตาคอยต้อนรัต่อจพี่นองเฮ้การต่าง้าเดนี่มาอาบุกกะทีบ้าเฮ้ยจกิก้าเลก็มิเตียเที่ยไห เออขักตาเป็นพ่อระยะนีตาโอ้ยมันเรื่องมากนะตื่นแได้พี่น้องข้าเดแต่แม่ทีน่าัวนี้น่เออเป็นยังที่ร้ายเหี้ยร้ายมากนาม่ทราบอาบตาห้าเท่าทราบาติปฏิกชนะเท่าแคือตอนนี้สามีเพิ่นใส่ขาวบูซมุซาเนาะพี่น้องแนงมาผี่แล้วฮะ สูงอะีเนาะตอนนี้เ่าก็ใส่ข่าวบุสมุทชแล้วเป็นเทียบร้อยแล้วพี่น้องซิมเฟินกมุงแล้วางไรดมสิขึ้นเขาดวยป่ท้าอ้าเขาท้าอาวพระเขาคกันโอเคเทุกคนเ้ากับึ้นมาเป็นเทียบ้อยแล้วเขาจจกินขาวสมาคิดตะบะชากรบดกินเนาะสิโจมเขาเขาทุมาก่อน ยังเหลือแต่เขาต้มต้าดในแด๊ดพี่น้องการจหรับคีนี้ก็อนน้องมันเป็นคีตต่อกันกับเมื่อคืนที่อันนั้นเจ้าก็ลงมายายหอขาวน้องพี่น้องเดี๋ยวตอนเสาวก็ลงมาใส่บาตรกัิต่อกันเลยเนาะดะกะจำรับคลิปนี้กันซีนี้เพียงคี้เด้อพี่น้องคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ